สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาบันทึกรายการค้าด้วยโปรแกรม SmartBiz Accounting กันนะคะ รายการในวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะ จ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นเงิน สี่หมื่น บาท หักภาษีณที่จ่ายไว้ ห้าร้อย บาท และหักประกันสังคมไว้ สองร้อย บาท รอนำส่งภาษีและประกันสังคมในเดือนหน้านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโปรแกรมของ SmartBiz Accounting กันแล้วนะคะ เราก็จะไปบันทึกรายการค้าได้เลยนะคะ ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ กดปุ่ม Workflow นะคะ เข้าที่ลงรายวันหรือ Voucher นะคะ สาขาจะเป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ สมุดรายวันจะขึ้นเป็น พี ซี สมุดรายวันจ่ายนะคะ ซึ่งถูกต้องแล้วกดปุ่มโอเคค่ะ ข้อมูลก็จะมีอยู่ สาม รายการอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราเคยบันทึกไปแล้วนะคะ เราจะมา เอฟ สาม เพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบ เดือนหนึ่งนะคะ ปี หกสิบ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราจะมาที่รายละเอียดนะคะ พิมพ์ว่า จ่ายเงินเดือนพนักงาน ศูนย์หนึ่งทับหกศูนย์ โดยตัดบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทนะคะ บัญชีออมทรัพย์ของบริษัท เรียบร้อยแล้วเราก็จะเลื่อนลงมาที่ชื่อบัญชีนะคะ ใส่จุดกด Enter และที่นี้เราจะเลือกชื่อบัญชีเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ พิมพ์ค้นหาก็ได้นะคะ ชื่อ เราจะพิมพ์คำว่าเงินเดือน เงินเดือน เราจะเลือกเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ รหัสบัญชี ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ กด Enter เราจะลงยอดบัญชีด้านเดบิต สี่หมื่น บาทนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็ไปรายการที่สองนะคะ ชื่อบัญชี ภาษีเงินได้หักณที่จ่ายนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสบัญชีก็จะขึ้นให้โดยอัตโนมัติก็คือ สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะคะ เราจะลงบัญชีฝั่งด้านเครดิต ห้าร้อย บาทนะคะ รายการที่สามนะคะ เราจะบันทึกชื่อบัญชี เงินประกันสังคม หักณที่จ่ายค้างจ่ายนะคะ รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สาม นะคะ ลงฝั่งด้านเครดิตนะคะ สองร้อย บาทค่ะ รายการสุดท้ายนะคะ ชื่อบัญชี เงินฝากออมทรัพย์ รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สอง นะคะ ลงบัญชีด้านเครดิต จำนวน สามหมื่นเก้าพันสามร้อย นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดฝั่งเดบิตและเครดิตนะคะ สี่หมื่น บาท เท่ากันนะคะ แล้วก็จะไปที่ เอฟ เจ็ด Link แล้วก็เพิ่ม เราจะเลือกรหัส T R A N S underscore P Y M นะคะ จะอยู่ลำดับสุดท้ายเลยนะคะ ชื่อกลุ่มเอกสารรายการธนาคารโอนเงินและอื่นๆ ก็จะขึ้นโปรแกรมก็จะขึ้นรายการโอนอื่นๆมาให้นะคะ เราก็จะเลือกประเภทเอกสาร ใส่จุดกด Enter นะคะ ณ ที่นี้นะคะ เราจะเลือก T R W รายการสุดท้ายเช่นกันนะคะ ชื่อประเภทเอกสารธนาคารถอนโดยการโอนนะคะ กด Enter ค่ะ แล้วก็มาที่เอกสารลงวันที่นะคะ จะเป็นวันที่ สามสิบ เดือนหนึ่ง ปี หกสิบ นะคะ รายการนี้เกิดจาก C คือลูกหนี้ S คือเจ้าหนี้ ถ้าว่างก็คือบริษัทหรือธนาคารเราจะว่างไว้นะคะ หมายเหตุ ถอนจ่ายเงินเดือนค่ะ ลงไปว่าถอนจ่ายเงินเดือนนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาที่ผ่านบัญชีธนาคาร เราจะเลือกบัญชีออมทรัพย์นะคะ รหัส ศูนย์ศูนย์สอง จับคู่รหัสบัญชี เราจะจับคู่รหัสบัญชีก็คือเงินฝากออมทรัพย์ ดังนั้นเราก็ใส่รหัสไปนะคะ ก็คือรหัส หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์สอง นะคะ มูลมูลค่านะคะ จะขึ้นมาว่า สามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทนะคะ ตามที่เราได้ลงบัญชีไว้นะคะ แล้วก็สมุดบัญชีสาขารามคำแหง ธนาคารกสิกรไทย สเต็ป บี นะคะ ตามข้อมูลที่เราเคยบันทึกเอาไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยนะคะ เอกสารประกอบการลงบัญชีก็จะขึ้นรายการมาให้นะคะ ตามที่เราได้ลงรายการไปก็คือถอนจ่ายเงินเดือนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกด Save All นะคะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กด Yes ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ บันทึก Escape ออกค่ะ บันทึกรายวันนะคะ ก็จะมีรายการเพิ่มขึ้นมาหนึ่งรายการ ก็คือจ่ายเงินเดือนพนักงาน ศูนย์หนึ่งทับหกศูนย์ โดยตัดบัญชีออมทรัพย์ของบริษัท ลงวันที่ สามสิบ เดือนหนึ่ง ปี หกสิบ นะคะ เรียบร้อยแล้วเรา Escape ออกได้เลยค่ะ Cancel นะคะ เมื่อเราบันทึกรายการเรียบร้อยนะคะเมื่อเราบันทึกรายการเรียบร้อยก็ออกจากโปรแกรมได้เลยนะคะ รายการของวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะ ก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ